สวัสดีครับมาเจอกับอาจารย์เจอรี่พยากรณ์นะครับวันนี้อาจารย์จะมาทำคลิปที่คนที่มีบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยหมายเลข4ปี 2569 นะครับปีหน้าเนี่ย คนที่มีบัตรประชาชนหมายเลข4เนี่ยกับปีหน้าเอาเป็นว่าสิ่งที่อาจารย์จะบอกและเพิ่มเติมนะครับ ปีหน้าเนี่ยใครคิดจะทำอะไรทำ ใครที่คิดจะเดินทาง ใครที่จะเปลี่ยนงานคิดจะเปลี่ยนงานหรือมันโอเคดีกว่าเก่าหรือจะคนที่ออกไปทำธุรกิจ ส่วนตัว ถ้าดวงเปิดแล้วดูมีโอกาสแล้วทำได้เลย นะครับ เพราะว่าปี 69เนาะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของทิศทางที่เหมือนกับว่าชะตาชีวิตค่อนข้างดีนะใช้คำว่าค่อนข้างดีหลายๆดวงหลายๆดวงชะตาหลายๆลัคนาราศีด้วยนะ รวมถึงด้วยแต่บอกก่อนนะครับว่าหมายเลข4เนี่ยปีหน้าเนี่ย การ ที่ส่วนใหญ่นะครับว่างานของ การใช้ชีวิตเนี่ยคือการติดต่อสื่อสารการพูดการเจรจา หมายเลข4อยู่แล้วการติดต่อเกี่ยวเรื่องต่างประเทศการเกี่ยวกับติดต่อการพูดหรือการสื่อสารทุกรูปแบบ หมายเลข4ได้หมด แต่ว่าในหมายเลข4เนี่ย สิ่งที่จะบอกเพิ่มเติมก็คือว่าการที่เหมือนกับว่าอยู่ดีๆเราก็เดินทางอยู่ดีๆเราก็พูดเราก็เจรจาแต่ ที่สำคัญ การที่เหมือนกับเรา ติดต่องานการพูดการเจรจาทุกอย่างมันต้องปิดจบงานให้ได้นะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเป็นเหมือนกับนกแก้วนกขุนทองท่องไปพูดไปพูดไปเรื่อยโดยที่ว่าไม่มีต้นสายปลายเหตุไม่มีการเริ่มไม่มีตรงกลางแล้วก็ไม่มีตรงจบไม่ได้เพราะฉะนั้น ในเรื่องของปีหน้าอาจารย์เสริมนิดนึงว่าคนที่มีบัตรประชาชนหมายเลข4นอกจากว่าเป็นคนที่สื่อเก่งในเรื่องของการสื่อสารอาจจะต้องเก่งในเรื่องของการที่เหมือนกับ ความรู้ ที่จะต้องแน่นกว่านั้นในการที่เหมือนกับสิ่งที่เรากำลังสนใจหรือสิ่งที่เรากำลังจะสื่อสารให้คนอื่นฟัง เราต้องมีข้อมูลเราต้องมี พื้นฐานเราต้องมีอะไรที่มันเป็น เหมือนกับ เหตุที่มันต้องจับต้องได้อะเข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น กำลังจะบอกให้ฟังว่า ในบัตรประชาชนหมายเลข4เป็นคนที่เหมือนกับพูดอยากจะพูดอะไรก็พูดอยากจะทำอะไรก็ทำอยากที่จะสื่อสารอะไรก็สื่อสารแต่ต้องเป็นการสื่อสารที่ตรงจุดตรงประเด็น และก็มี point แห่งความจริง เราจะไม่เป็นการโกหกเราจะไม่เป็นการ ยกเมฆอะไรทั้งนั้น เพราะว่าในปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นปีแห่งการที่กลุ่มเนี้ยจะมีการสื่อสารที่ดู เขาเรียกว่า over acting จนเกินไปบางทีอาจจะต้องดูที่ เมนหลักของ point ว่าเราจะสื่อสารเรื่องอะไรเราจะติดต่ออะไรยังไง และที่สำคัญคือ เราคุยกันเรื่องอะไรเราต้องจบที่ตรงนั้น ไม่ใช่ว่าเรากำลังคุยเรื่องนี้เรื่องนี้นี่เราไปจบเรื่องอื่นแล้วก็เรื่องของปีหน้านะครับชาวหมายเลข4เนี่ยจะมีคนเข้ามาหาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะหาในรูปแบบไหนก็ตามจะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอะไรก็ตามดูดีๆอีกนิดนึงเพราะว่าตามเลขหมายเลข4พอมันเป็นธาตุ มันเป็นปีม้าไฟเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเข้าไปพัวพันหรือเราอาจจะเข้าไป เหมือนกับเราไปพูดอะไรก็แล้วแต่ที่มันขัดหูขัด อะไรเขาเนี่ยเพราะฉะนั้น การที่เราจะต้องสื่อสารเราอาจจะต้องเป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างที่จะดูแล้วเขาเรียกว่า ไม่ สร้างมิตรนะไม่ได้สร้างศัตรู เราจะพยายามไม่สร้างศัตรูเด็ดขาดเพราะถ้าสร้างศัตรูแล้วมันจะเกิดเรื่องยาวมาก นะครับ ถ้าสร้างศัตรูนะปีหน้าถ้าเกิดมีศัตรูแล้วจะจบยาก สำหรับหมายเลข4นะบอกก่อนเพราะปีหน้าเนี่ย คนที่มีบัตรประชาชนหมายเลข4เนี่ยเขาเรียกว่าการสื่อสารแต่ละคนจะไม่เหมือนกันการพูดการจาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแต่การตีความหมายของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอีก เพราะฉะนั้น สิ่งที่อาจารย์จะบอกเพิ่มเติมก็คือว่าสื่อสารให้ตรงจุดการพูด pain point ให้เป็นทิศทางที่ ค่อนข้างที่จะไม่เป็นการที่จะเหมือนกับไปกล่าวไปว่าหรือไปอะไรกับใครนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอก นะ มา ปีหน้านะครับถ้ามีโอกาสนะอาจารย์แนะนำว่าการที่ไปกราบไหว้นะครับองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับหรือการที่ไปกราบไหว้ องค์ เดี๋ยวนะองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับแล้วก็การที่ไปกราบ เดี๋ยวนะอาจารย์จะบอกว่าถ้าใครที่มี โอกาสได้ไปกราบไหว้องค์กรมหลวงชุมพรเรียนเชิญนะครับในหมายเลข4นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งใครที่บูชาองค์เฮ่งเจียเรียนเชิญนะครับใครที่บูชาองค์เทพมังกรเรียนเชิญนะครับใครที่บูชาองค์นาจาเรียนเชิญเหมือนกันนะครับหมายเลข4นะแต่การทำบุญนะทำบุญได้ทุกอย่างได้เต็มที่เลยสิ่งที่อาจารย์จะบอกเพิ่มเติมสำหรับคนที่จะทำบุญให้กับโรงพยาบาลอาจารย์ขอเน้นที่โรงพยาบาลเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ เราทำอะไรแล้วเราไปไหนจะได้ไม่ติดขัดทำบุญให้เกี่ยวกับเรื่องขององค์กรที่เกี่ยวกับเรื่องหลอดลมนะครับลมเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือดระบบหายใจนะครับ หรือท่อเขาเรียกว่าไง ท่อเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของหลอดลมเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ประมาณนี้เดี๋ยวซื้อเครื่องมือแพทย์ประมาณได้หมด แล้วก็ที่สำคัญ ถ้า ใครที่จะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบวชพระใหม่ก็ได้นะ มีการบวชพระใหม่หรือการทำบุญเกี่ยวกับ ทุนเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่ทุนเขาเรียกว่าสร้าง ซ่อมแซมวัดหรือซ่อมแซมวัดนั่นแหละ เนี่ยประมาณเนี้ยหมายเลข4นะจ๊ะ วันนี้อาจารย์ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้อาจารย์ไปแล้วนะสวัสดีจ้ะ